ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี เอส เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ วันนี้ขอเสนอ พระสมเด็จ วัดระฆังรุ่น หนึ่งร้อย ปี พศสองพันห้าร้อยสิบห้า ในแวดวงนักสะสมพระเครื่อง ทุกคน ย่อมให้ความสนใจพระสมเด็จ ที่เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี สร้างขึ้นในสมัยท่านพำนักอยู่ณวัดระฆังที่เรียกว่าพระสมเด็จวัดระฆัง และรุ่นที่ท่านสร้างขึ้นแล้วนำมาบรรจุในองค์พระพุทธรูปหลวงพ่อโต พระมหาพุทธพิมพ์ วัดชัยโยวรวิหาร ที่เรียกว่าพระสมเด็จเกศชัยโย รวมทั้งรุ่นที่ท่านปลุกเสกแล้วบรรจุกรุในองค์พระเจดีย์วัดใหม่อมตรส บางขุนพรหมที่เรียกว่า พระสมเด็จกรุบางขุนพรหม วัดใหม่อมตรสปัจจุบัน พระสมเด็จทั้งสามวัดดังกล่าว มีเสนอราคาถึงหลักแสนหลักล้านขึ้นไป ไกลเกินเอื้อมสำหรับผู้ที่มีปัจจัยไม่มากนักที่จะเช่าหามาบูชาได้ สิ่งที่ทำได้ก็คือการหาเช่าบูชาพระสมเด็จที่มีส่วนเกี่ยวเนื่องกับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จที่สร้างขึ้นภายหลังของวัดระฆัง วัดบางขุนพรหม วัดใหม่อมตรส และวัดชัยโยวรวิหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ พระสมเด็จหนึ่งร้อยปีวัดระฆัง พศสองพันห้าร้อยสิบห้า ที่สร้างขึ้นในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยปีแห่งวันมรณภาพของเจ้าพระคุณสมเด็จตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพั ห้าร้อยสิบห้า โดยมรเนื่องพรสุทัศน์ผู้ริเริ่มโครงการได้ขอรับความเห็นชอบจากพระราชธรรมพานี รักษาการเจ้าอาวาสวัดระฆัง จึงได้เกิดโครงการขึ้น โดยใช้ชื่อว่าโครงการสร้างปูชนียวัตถุเพื่อเป็นอนุสรณ์ครบหนึ่งร้อยปีแห่งมรณภาพของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ณ วัดระฆังโฆสิตาราม จังหวัดธนบุรี วัตถุมงคลที่จัดสร้างขึ้น คือ หนึ่ง พระพุทธรูปจำลองพระประธานในพระอุโบสถวัดระฆัง สอง พระกิ่ง จำลองพระประธาน สาม รูปเหมือนบูชาสมเด็จโต สี่ รูปเหมือนรอยองค์สมเด็จโต ห้า เหรียญสมเด็จโต และ หก พระเครื่องเนื้อผงพิมพ์สมเด็จ และพิมพ์รูปเหมือน วัตถุมงคลทั้งหมดนี้ได้จัดประกอบพิธีพุทธาภิเษกอย่างยิ่งใหญ่ และถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์แบบถึงสามวาระด้วยกันก็คือ วาระที่หนึ่ง วันพฤหัสบดีที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ วาระที่สอง วันเสาร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ และวาระที่สาม วันพฤหัสบดี ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นับได้ว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่พิธีหนึ่งในสมัยนั้นเลยก็ว่าได้ครับ ปัจจุบัน พระสมเด็จอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีวัดระฆัง ได้รับความศรัทธาเลื่อมใสจากนักสะสมพระเครื่อง คนรุ่นใหม่ อย่างกว้างขวาง จนถึงกับมีการบรรจุรายการไว้ในงานประกวดพระเครื่องมาตรฐานหลายครั้ง ที่ได้รับการสนับสนุนโดย สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย ขณะเดียวกัน ก็ได้มีการจัดทำหนังสือเกี่ยวกับพระสมเด็จรุ่นนี้มาจากหลายสำนักพิมพ์ ที่ได้รับความนิยมเชื่อถือมาก คือหนังสือพระวัดระฆังหนึ่งร้อยปี จัดทำโดยอิสราเตชะสา ในบทนำของหนังสือเล่มนี้ได้เขียนไว้ว่า ผู้เขียนมั่นใจว่าพระชุดอนุสรณ์หนึ่งร้อยปี จะสามารถชดเชยพระสมเด็จวัดระฆังชุดแรกที่สมเด็จโต ท่านได้สร้างไว้อย่างแน่นอน เพราะพระรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยปี เป็นพระที่ศึกษาได้ไม่ยาก และมีความชัดเจนทั้งประวัติความเป็นมา วัตถุประสงค์การสร้าง พิธีกรรมหลวงที่ยิ่งใหญ่ มวลสารที่เข้มขลัง และความชัดเจนในจำนวนวัตถุมงคล ส่วนเรื่องพุทธคุณจากพระรุ่นนี้ มีการเล่าสู่กันฟังอย่างต่อเนื่องว่า โดยเด่นเรื่องเมตตาค้าขายและแคล้วคลาดเป็นที่สุด พระสมเด็จรุ่นหนึ่งร้อยปีวัดระฆัง ที่วงการนักสะสมพระสายนี้ได้แบ่งความนิยมไว้ดังนี้ครับ หนึ่ง พิมพ์เศียรโต A บล็อกแรก แบ่งเป็นสองแบบก็คือแบบเต็มพิมพ์ มีเส้นผ้าทิพย์ และไม่เต็มพิมพ์ ไม่มีเส้นผ้าทิพย์ แบบเต็มพิมพ์จะมีความงดงามมากพบเห็นได้น้อย และเป็นที่นิยมสูงสุดของพระรุ่นนี้เลยก็ว่าได้ครับ เสนอราคากลางประมาณ หลักแสนต้นกลาง ส่วนแบบไม่เต็มพิมพ์ เสนอราคากลางประมาณ หลักหมื่นกลาง หลักหมื่นปลาย สอง พิมพ์เศียรโต บี เป็นพิมพ์นิยมในกลุ่มพิมพ์เศียรโต ที่มีการบรรจง กดพิมพ์อย่างสวยงาม รอยปาดเนื้อด้านหลังและขอบข้างขัดแต่งเรียบแน่น ปัจจุบันเป็นหนึ่งในพิมพ์ที่นิยมพบเห็นได้น้อย เสนอราคากลางประมาณหลักหมื่นต้น หลักหมื่นกลาง สาม พิมพ์เส้นด้าย แบ่งเป็นสามพิมพ์คร่าวๆตามระดับความลึกของแม่พิมพ์ คือเส้นด้ายลึก เส้นด้ายใหญ่ และเส้นด้ายเล็ก พระทั้งสามพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่ปรับแต่งจากพิมพ์เศียรโต เอ มีจุดตำหนิสำคัญจุดเดียวกัน แตกต่างกันที่รายละเอียดของพิมพ์ที่มีมากน้อยไม่เท่ากัน พิมพ์เส้นด้ายนี้เป็นพิมพ์ที่นิยมหนึ่งในพบเห็นได้บ่อยครั้ง เป็นที่คุ้นตาของผู้นิยมเป็นอย่างดี เสนอราคาประมาณหลักหมื่นต้น สี่ พิมพ์ไข่ปลาเลื่อน พระพิมพ์นี้จะออกอวบล่ำ ขอบข้างหนาพิเศษกว่าพิมพ์อื่นๆ แบ่งเป็นสามพิมพ์คร่าวๆคือแม่พิมพ์ที่หนึ่งถึงสอง และสามโดยรวมแล้วจะคล้ายกัน แตกต่างกันที่บางจุดตำหนิเท่านั้น เสนอราคาประมาณหลักหมื่นต้น ห้า พิมพ์ซุ้มซ้อน เป็นพิมพ์ที่พบเห็นได้น้อยที่สุดของพระสมเด็จรุ่นนี้ มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นคือ ตลอดแนวเส้นซุ้มขอบแก้ว มีลักษณะเป็นเส้นซ้อนกัน เสนอราคาประมาณหลักหมื่นต้น หก พิมพ์ต้อใหญ่ เป็นพิมพ์ที่มีลักษณะคล้ายกับพิมพ์เศียรโต บล็อกบีน่าจะปรับพิมพ์มาจากต้นแบบเดียวกัน แตกต่างกันที่ตำหนิสำคัญบางจุด เนื้อออกเหลืองกว่าทุกพิมพ์ในกลุ่มพิมพ์นิยมทั้งหมด เสนอราคาประมาณหลักหมื่นต้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ